เอาล่ะวันนี้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่เทค เอาล่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะวันนี้เราจะมาเล่นเหมือนเดิมทีมสี
เพื่อเป็นตำนาน
หมดธรรมดาปีเที่ยในไป กดจึ้งสวย วันนี้เราเอาตัวละครผู้ชายไปแหละเราน่าจะแข็งเก่งมากกว่าเดิมนะ <laughs> เอาเหี้ย เขาได้ห้อง เคยได้ห้องเวลาขัด ได้ห้องเวลา ล้นหนุนขัดทุกที เหี้ยเลย ทำ เราจะมาดูกันว่าวันนี้จะมีคู่แข่งใครบ้าง โอ้เรามีเสื้อ A ชุด1 A ชุด2แล้วก็ พอดี A ดำ3นักโทษแล้วก็อันนี้โอ้ย บอยหอมมะลิ ตุ่ม เอาแล้วนะ ที่เราจะไปลงก็จะ เหมือนเดิมแล้วจ้ะ โอ้ยแหละกูอยากรีเกม แหลกมากเลยจ้ะ จะลองไปล้างกันดูนะคะ โอ้โหแต่งตัวอย่างแบดบอยจัด โอ้แต่งตัวอย่างเทสเก็ตบอร์ดนี่หวานเจี๊ยบโอ้โห หวานหวานเลยสเก็ตบอร์ด โอเค เราหวังว่าเราจะไม่เจอคนทำคลิปนั่นอีกนะ ไม่สิไม่ใช่คนหวังว่าเราจะไม่เจอสัตว์ทำคลิปแบบนั้นอีกนะ ทำคลิปเหยียบคนนะ <laughs> เราไม่ให้ชอบเลยอะ <laughs> ชอบเลยชอบเลยเสียง ไม่ใช่โหมดแหลง กูกาดได้ <laughs> หมวก มันมีหลายคนว่าถามว่าทำไมมึงว่าจังทำไมไม่ยอม เรียกว่ายิงถังแดงกรอบน่าจะมีคนแบบรอหล่อยอะไรอย่างนี้คำตอบก็คือ ขี้เกียจทำ เปลืองกระสุนด้วยอาจจะบอกตำแหน่งศัตรูด้วยก็ได้แต่บางทีศัตรูอาจจะเห็นแล้วต้องเสียใจเพราะอยู่ตรงนั้นมันอยู่แบบกลางมากเลยอ่ะ ใช่มันกลางมากอู้ที่ชุบมาแล้วจะบอกไปว่าแรงตกไป เพราะว่าแหลก แต่มันก็คงเป็นข้ออ้างสำหรับเราไม่ได้นะเพราะว่า มันก็แหลกจริงๆอะแต่ว่ามันคงเป็นข้ออ้างสำหรับเราไม่ได้อะ <laughs> เศร้าจังเลยอ่ะ คำว่าแหลกไม่สามารถเป็นข้ออ้างได้ถ้าแหลกก็ควรจะไปรีเครื่องก่อนที่จะมาเล่นเกมไม่ใช่เล่นเกมแล้วค่อยไปรีเครื่องที่หลังมันกู โง่จริงๆ เอาล่ะเราไม่ต้องห่วงหรอกนะว่าวันนี้เราจะเก็บของอย่างเต็มพิกัดเลยล่ะ บอกทีว่ากูยังไม่ได้เปิดไมค์ใช่ไหม โอเคเปิดแล้วปลอดภัยได้ รู้สึกกลับมาวนลูปอยู่ที่เดิมตรงนี้ไม่ใช่เหรอ คนก็เหลืออยู่32คนซึ่งเราจะวิ่งล่านหาคน ไม่เราเป็นผู้ชายแล้วบอกว่าเราวิ่งรอหาคน ใช่ละคนไม่รอหาคน เสียงอะไรวะ แต่มันตุ้มตามปะ บ่มีเอียงมาพังทลาย ดู โอ้ยเยอะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ เฮ้ยนายน่ะอยู่ในนั้นหรือเปล่า เจอตัวละ ครับ เสียงปืนดังจิ๊บหาย โอ้โหเสียงปืน เสียงปืนดังไปอ่ะหาที่ปรับปรุงก่อนดีไม่ใช่ปรับปรุงดีหาที่ลดเสียงก่อนดีกว่าล่ะ ก็บอกว่ากูจะลดเสียงปะ มึงก็อย่าเพิ่งยิงกูสิ โดนนัดเดียวโอเคโคตรเท่เลย ไม่โดนวะ แรงดีดมันเยอะไปหรอ หรือว่ากูง่าว shit อย่างวะ อยากเล่นไอเคเล่นดีปะ เล่นแล้วกัน ไม่ค่อยมีแรงดีดมากอะไรขนาดนั้นนะไอเคอะ แม่งแรงดีดน้อยน้อยดีแล้วที่แรงดีดน้อยแบบมันกูควรดีใจป่าวว่าที่แรงดีดน้อย ใช่ทุกคนดีใจ บอกผมทีว่าพวกคุณจะไม่ชุบกันอีกรอบนะ ถ้าพวกคุณชุบกันอีกรอบนี่ผมเกลียดเลยนะถึงกับเกลียดเลยนะ เดี๋ยวผมบอกซื้อของสูงแบบ ตรง ส่วงของ ส่วงของ อันนี้อะไรอ่ะ ขบจับความร้อนอ่ะสวยดีรออะไรล่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ ขอวิ่งไปตรงนั้นกันในพวกแบบว่า ร้อนแต่ละตัวเขาชอบไปชุบกัน เพราะงั้นเราจะไปโดชุบก่อน ต้องรีบไปโดชุบก่อนนะฮะ ตูม เอาละได้เวลามึงแล้วล่ะ ไม่ต้องมาบนฟ้ากูมาคนเดียว โอ้ยเหี้ย ตูดเอ้ย โอ้ยแหลก โอ้ เห็นละ เจอเป้าหมายละ อย่าพึ่ง โชคดีกูแต่งตัวดำดำไอ้สัตว์ เจ็บจี๊ดเลยเค เจอตัวละ ข้างล่างหนึ่งตัวตรงนี้น่าจะหนึ่ง โอ้ ขอบใจที่เอาของมาให้นะครับ โล่งไปอ่ะ น่าจะตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เอ้ยขอพักฟื้นแป๊บหนึ่ง เลือดไม่ต้องหรอก เอาจริงดิแม่งเอ้ยเกือบตาย โอ้ย โอ้ยขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แม่งชุบกันตรงไหนอีกเนี่ย ข้างหน้า ตรงฝั่งซ้ายกับตรงกลาง โอเคเอาละสู้ต่อ ถึงแม้ว่ากูจะอัดตัวโนหนึ่งแต่กูก็จะสู้ต่อไป ก็มีแล้วทำไมไม่ใช้วะ จะไปบ้านแอลแต่ว่าทางนี้มันโล่งไปแต่กูก็จะไปเพราะความน่าด้านของกูนั่นแหละ โอ้โหบึ้มเลย very big เขียนแล้ว แล้ว ก็รู้อยู่หรอกว่าทางอุ้ย ไม่สังเกตเชียละ ล่างก็มีคนบนนี้ก็มีคนไม่ใช่เรื่องละ ปะทะ ตอนนี้อย่างเดียวคืออย่าล้นอย่าล้น ไอวอลก็มีตั้ง14ลูกเบี่ยงออกซ้ายน่าจะอาจจะไม่รอด ลงไปตรงนั้นมีคนอีกถ้าเกิดว่ามาสู้กันอยู่จริงๆมันก็จะไม่สนใจเราเท่าไหร่ ส่วนข้างหลังก็ อาจจะมาลอยหลังเราถ้าเกิดว่าลอยไปสู้ไอ้เหี้ยเกาะใกล้พัง สวย เห็นคนตรงนั้นทางขวา ตรงนี้ก็มี ดาว สวยตาย ขอรัดเลยนะ ครับ มีคน เรียบร้อย ปิดทางทางนี้ จะมาจากทางหลังย่อ มันก็จะมีแค่ทางนี้เท่านั้น ทางนั้นก็ปิดมันก็จะเหลือทางเดียว คือทางนี้ ข้างหน้าก็ปิดนี่ก็ปิด ไกลไปไหมอะ ตรงนี้ได้ไหมอะ ตรงนี้อีกนิด เอาตายแล้วนี่หว่า วางกับระเบิด เสียงมึงนี่ก็ชัดเกินนะ ระวังข้าง หลังมา ไกลละ กดผิดชิบหาย ชิบหาย หลังลอยชิบหายเอ้ยแม่ง